หนี้สินล้นพ้นตัวก็รวยได้เพียงทำหกข้อนี้ คู่มือสู่การปลดหนี้และสร้างความมั่งคั่ง การมีหนี้สินล้นพ้นตัว เป็นปัญหาที่หลายคนเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน สร้างความเครียด ความกังวล และความทุกข์ยาก แต่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะไม่มีทางออกนะคะ คุณสามารถปลดหนี้และสร้างความมั่งคั่ง และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คู่มือนี้จะนำเสนอแนวทาง คุณหามุมสงบสงบและตั้งใจฟังนะคะ ถ้าจดได้จะดีมากเลย กลยุทธ์ต่างๆที่จะช่วยให้คุณปลดหนี้และสร้างความมั่งคั่งได้ หนึ่ง คุณต้องเข้าใจสถานการณ์ทางการเงินของคุณเอง คุณจะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง ถ่องแท้ เมื่อคุณได้ลงมือทำ จดบันทึกรายรับรายจ่าย คุณจะรู้ว่ารายได้ที่คุณมีนั้น เส้นทางการรับเงินมาจากทางไหนบ้าง และเส้นทางการจ่ายเงินจ่ายไปที่ไหนบ้าง เมื่อคุณจดบันทึกรายรับรายจ่ายแล้ว ให้คุณติดตามรายรับและรายจ่ายของคุณอย่างละเอียด เพื่อดูว่าเงินของคุณไปทางไหน ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน จ่ายชำระผ่อนหนี้อะไรบ้าง ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ค่ากาแฟ ช้อปปิ้ง ของใช้อุปโภคบริโภค เช่น สบู่ ยาสีฟัน แป้ง ครีมทาหน้า การสังสรรค์กับเพื่อน การไปคาเฟ่กินอาหารร้านอาหารบ้างเป็นบางครั้ง เป็นต้น เมื่อคุณรู้เส้นทางและยอดเงิน ให้คุณหาทางประหยัดเงินค่ะ เช่น กาแฟจากเดิมกินแก้วละ หกสิบห้า บาท ปรับลดลงเป็นเหลือแก้วละ สามสิบห้า หรือ สี่สิบห้า บาท ของใช้ต่างๆ เช่น สบู่ ยาสีฟัน แป้ง ครีม ให้คุณวางแผนในการซื้อในช่วงโปรโมชั่น ยกตัวอย่างนะคะ เป็นครีมที่นิต้าชอบใช้ก็คือราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ช่วงโปรโมชั่นในบางครั้งก็จัดราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บางครั้งก็ซื้อขวดแรกในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขวดต่อไปในราคา หนึ่ง บาท เราก็สามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยค่ะ การที่เราวางแผนเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ มันลึกซึ้งมากกว่านั้นค่ะ คือบางครั้งคุณทำงานเหนื่อยเพื่อจ่ายสินค้าราคาปกติ แต่ถ้าคุณมีเวลาได้ทบทวนค่าใช้จ่ายและมีการวางแผน จะทำให้คุณซื้อสินค้าคุณภาพเหมือนกัน ในราคาที่ถูกลงครึ่งหนึ่ง อย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่ยกไปนะคะ สมมุติว่าคุณชอบครีมเหมือนนิต้าเลย ซื้อครีมราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณมีรายได้วันละ ห้าร้อย คุณต้องทำงานทั้งหมด สอง วัน แต่ในทางกลับกัน ถ้าซื้อสินค้าในราคาช่วงโปรโมชั่น เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็หมายถึงว่าเป็นค่าแรงเราหนึ่งวัน เรายังเหลือว่างอีกหนึ่งวัน เพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเอง ได้พักผ่อน หรือว่าได้ทำอะไรที่เพิ่มมากขึ้น ต่อไปเราคำนวณหนี้สินค่ะ รวมยอดหนี้สินทั้งหมดของคุณ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หนี้กู้ยืม และหนี้สินอื่นๆ ขอยกตัวอย่างเคยมีประสบการณ์ตัวเองนะคะ กู้เงินมา สามแสน เป็นการกู้หนี้สินแบบสินเชื่อส่วนบุคคล ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ผ่อนทุกเดือนหักเป็นเงินต้น สามพันหกร้อย บาท และเป็นดอกเบี้ย สี่พันสามร้อย บาท ซึ่งตอนนั้นกู้มาเพื่อทำธุรกิจในช่วงแรกธุรกิจก็ไปได้ดีค่ะ แต่เจอปัญหาความนิยมในสินค้าลดลงฮวบ ทำให้สินค้าขายไม่ได้และขายไม่ดี แต่จะต้องผ่อนหนี้ต่อไป เป็นการให้บทเรียนกับตัวเองที่แบบว่าหนักหน่วงมาก เพราะการกู้สินเชื่อส่วนบุคคลมาเพื่อทำธุรกิจ หรือมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มันไม่ work เลยค่ะ เพราะดอกเบี้ยสูงมาก ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อคุณมีหนี้ให้ประเมินสถานการณ์ค่ะ วิเคราะห์สถานการณ์ทางการเงินของคุณ ว่าสาเหตุที่ทำให้คุณมีหนี้สินคืออะไร และมีหนี้สินประเภทใดบ้าง เกิดจากการกู้ยืมมาทำธุรกิจ และกู้ในอัตราดอกเบี้ยธุรกิจหรือเปล่า หรือว่ากู้ในอัตราสินเชื่อส่วนบุคคลมาหมุนเวียนในธุรกิจ ซึ่งอันนี้อันตรายค่ะ การกู้สินเชื่อส่วนบุคคลมากินมาใช้ในชีวิตประจำวัน อันนี้ก็อันตรายเช่นกัน หนี้สินที่ดีก็คือหนี้สินที่กู้มาแล้ว ทำไปสร้างรายได้ และก่อให้เกิดรายได้ และรายได้นั้นควรได้ผลตอบแทนมากกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่กู้มาค่ะ สอง ตั้งเป้าหมาย กำหนดเป้าหมายการปลดหนี้ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน วัดผลได้ และท้าทายพอสมควร เช่น ตั้งใจปลดหนี้บัตรเครดิตภายในหนึ่งปี พยายามเลิกจ่ายขั้นต่ำ เพราะส่วนใหญ่ก็คือคุณจ่ายผ่อนชำระดอกเบี้ย เงินต้นแทบไม่ลดลงเลย หรือการปลดหนี้ทั้งหมดภายใน ห้า ปี ซึ่งถ้าการผ่อนหนี้ทำไปแล้วไม่ไหวก็หาทางพูดคุยกับเจ้าหนี้ เพื่อหาทางออก อาจจะปรับโครงสร้างหนี้ หรือมีวิธีการไหนที่จะปรับลดดอกเบี้ย และเห็นว่ามีระยะเวลาที่แน่นอนในการผ่อนชำระหมด กำหนดเป้าหมายการออมค่ะ ตั้งเป้าหมายการออม เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต การมีหนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถมีเงินออมได้ เงินออมคืออาวุธที่จะพาคุณไปสู่การลงทุน หรือว่าทำธุรกิจ นั่นคือช่องทางที่จะทำให้คุณรวยได้ สาม หาวิธีลดรายจ่าย ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หาทางประหยัดเงิน โดยตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เช่น ค่าสมัครฟิตเนส ก็คือคุณไปวิ่งสวนสาธารณะแทน หรือออกกำลังกายที่ไม่ต้องเสียเงิน บุหรี่ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ค่าทานอาหารนอกบ้านควรงดไปก่อนในช่วงนี้ที่คุณมีหนี้ หรือค่าช้อปปิ้ง ลดการซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นลง แม้จะอยากได้แค่ไหนก็อดทนไว้ก่อน หาเงินเพิ่ม หางานพิเศษทำ หรือขายของที่ไม่ได้ใช้แล้ว เพื่อเพิ่มรายได้ และนำมาใช้จ่ายในการปลดหนี้ สี่ วางแผนปลดหนี้ เลือกวิธีการปลดหนี้ที่เหมาะกับคุณเช่น รวบหนี้จากทุกบัตรเครดิต ให้เป็นก้อนเดียวแล้วผ่อนเพียงเจ้าหนี้รายเดียว หรือตามความเหมาะสม จัดลำดับความสำคัญ จัดลำดับความสำคัญของหนี้ โดยเริ่มปลดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน หรือว่าหนี้สินก้อนเล็กก่อน ชำระหนี้สม่ำเสมอ และพยายามหาเงินมาชำระหนี้เพิ่มเติม เมื่อมีโอกาส การชำระหนี้สม่ำเสมอจะเป็นการสร้างวินัยให้กับตัวคุณเองด้วย ประสบการณ์ตัวเองนะคะ การผ่อนชำระหนี้ทุกเดือน จนในวันที่ธนาคารโทรมา ตอนนี้หนี้คุณเหลือ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าคุณสามารถจ่ายเราก้อนเดียวในราคา สี่พันห้าร้อย บาท ปิดบัญชีไปได้เลย ตอนนั้นก็ตกใจแล้วก็ดีใจ แต่เป็นช่วงที่โบนัสออกพอดี ก็เลยสามารถปิดหนี้ก้อนนี้ไปได้ เมื่อปิดหนี้ไปแล้ว เดิมมีการผ่อนชำระหนี้สม่ำเสมอทุกเดือน ก็ยังทำต่อค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นบัญชีเก็บออมให้กับตัวเองแทน เห็นไหมคะ ว่าการชำระหนี้สม่ำเสมอ เป็นการสร้างวินัยและมีข้อดีเช่นกัน ห้า สร้างนิสัยทางการเงิน ใช้จ่ายอย่างมีสติ คิดก่อนใช้ อันนี้คือจริงนะคะ ก็คือการวางแผน และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเงินเกินตัว บางคนก็บอกว่าทำไม่ได้หรอก อยากกินอะไรก็กิน อยากซื้ออะไรก็ซื้อ ทำไปเถอะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้ อันนี้ก็จริงค่ะ แต่ก็มีความจริงอีกด้าน ก็คือเราแก่ลงทุกวัน โอกาสในการหาเงินก็ลดลง ถ้าสมมติว่าเราตายแล้วมีเงินเหลือ มันจะดีกว่า ที่เรายังมีชีวิตอยู่ แต่เราไม่มีเงิน เพราะมันจะยากลำบากมาก ออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ฝึกนิสัยการออมเงิน แม้จำนวนน้อย แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ออมเดือนละสามร้อย เดือนละห้าร้อย เดือนละพัน เดือนละพันห้า เดือนละสองพันก็ได้ค่ะ ให้เหมาะสมกับสภาพของเรา ลงทุนเงิน เมื่อคุณมีเงินออม ลองหาแหล่งในการที่จะเอาเงินไปลงทุน เพื่อให้เงินงอกเงยนะคะ วันนี้ยกตัวอย่างการเก็บออม สมมุติว่าเก็บออมไว้ได้ยี่สิบห้าบาท หนึ่งเดือนก็จะเก็บออมได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ถ้าเราสามารถที่จะไปลงทุนได้อัตราผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณทำแบบนี้ต่อไปต่อเนื่องเลยนะคะ สิบสี่ ปีกว่าๆ จะมีเงินเก็บ ห้าแสน ถ้าคุณทำต่อไปอีกจนถึงปีที่ ยี่สิบเจ็ด คุณจะมีเงินเก็บ หนึ่งล้านบาท แค่ออมวันละ ยี่สิบห้า บาท เดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เชื่อว่าคุณผู้ฟังสามารถทำได้ และก็ทำได้มากกว่านั้นนะคะ หก สร้างแรงบันดาลใจ อ่านเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ อ่านเรื่องราวของคนที่ปลดหนี้และสร้างความมั่งคั่ง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ หาเพื่อนร่วมออม หาเพื่อนร่วมออมหรือการเข้ากลุ่มออมเงิน เพื่อเป็นกำลังใจอันนี้สำคัญค่ะ เพราะชีวิตของคุณกำลังที่จะเดินแตกต่างจากเดิม คุณจะเหมือนกับคนที่คุณเลือกคบและใช้เวลาด้วยมากที่สุด ห้า คน ถ้าคุณคบ คนที่ใช้จ่ายเงินเกินตัว ไม่ออมเงิน เขาจะมีชุดความรู้ คนละชุดกับที่คุณต้องการ พูดกับเขาแทบตายก็อาจจะถึงขั้นเถียงกันเปล่าๆ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนตัวเอง เชิญตัวเองค่ะ ไม่ต้องรอให้ใครเชิญ พาตัวเองเข้าไปในกลุ่ม ที่อยากเปลี่ยนแปลง และมีการเก็บออมเงิน เขาก็จะแบ่งปันวิธีการเก็บออม การลงทุนต่อยอด แล้วคุณก็จะมีกำลังใจ และสามารถทำได้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ หนี้สินล้นพ้นตัวก็รวยได้ เพียงทำหกข้อนี้ สรุปอีกครั้งนะคะ หนึ่ง เข้าใจสถานการณ์ทางการเงินของคุณ สอง ตั้งเป้าหมาย สาม หาวิธีลดรายจ่าย สี่ วางแผนการปลดหนี้ ห้า สร้างวินัยทางการเงิน หก หาแรงบันดาลใจ ถ้าเนื้อหานี้ดี และอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อทำให้ YouTube เขารู้ว่าคุณเป็นคนชอบพัฒนาตัวเอง อยากพัฒนาตัวเอง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ และถ้ามันประโยชน์สำหรับเพื่อนของคุณ กดแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ Bring Intelligence เราเชื่อว่าสติปัญญาสร้างได้ เรามาร่วมเรียนรู้และสร้างไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ